อีกแล้วส่งกำลังใจให้เขาวันที่สิบห้าเข้าไปกาหมายเลขหนึ่งเลือกณัฐชนนโฟกเป็นสสของพวกท่านครับ ส่งกำลังใจให้อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลวันนี้มารอยืนอยู่ข้างหลังเวทีแล้วสนับสนุนพิธาเลือกณัฐชนนสนับสนุนก้าวไกลเลือกพรรคประชาชนขอเสียงดังๆให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับดังๆดังๆยาวไปยาวไป ขอเสียงดังๆครับ ขอเสียงดังๆครับ ประชาชนจะชุบชีวิตประชาชนครับ ประชาชนจะชุบชีวิตประชาชน ขอเสียงดังๆให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ ดังยังไม่พอ ดังยังไม่พอครับ มาแล้วมาแล้ว
อ้าวไหนขอเสียงหน่อยพิษณุโลก อ้าวว่าไงครับประชาชน กว่าจะถึงคิดถึงแทบแย่เลยเนี่ย ฉันมาไกลมาไกลเหลือเกิน นี่ถ้าไม่กลัวกกตตัดสินนี่ ร้องเพลงให้ฟังแล้วเนี่ย แต่ไม่รู้เป็นยังไงพี่น้อง พอมาถึงพิษณุโลกปุ๊บหายเหนื่อยปั๊บเลยครับ แล้วตลอดการเดินทางกลับมา เมื่อคืน ถึงสิงคโปร์เกือบเที่ยงคืน ตอนเช้า พูดคุยกับนักธุรกิจจากประเทศสิงคโปร์ทั่วประเทศ ก็มีพี่น้องไทยเขามาหา ฝากกำลังใจมาให้พรรคประชาชน ฝากกำลังใจมาให้หัวหน้าเท้ง บอกว่าขอให้สู้ต่อไป พอพูดกับนักลงทุนสิงคโปร์เสร็จก็นั่งแท็กซี่ไปสนามบิน คนสิงคโปร์บอกว่าที่นี่คนไทยหลายหมื่นคนส่งกำลังใจให้อดีตพรรคก้าวไกล ส่งกำลังใจให้พรรคประชาชน พอถึงสนามบินปุ๊บก็มีพี่น้องคนไทยจำนวนมากที่เดินทางกลับมาด้วยกันบอกว่าสมัครสมาชิกพรรคประชาชนเรียบร้อยแล้วหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย พอขึ้นเครื่องบินต้องรีบกลับมาดอนเมือง เปลี่ยนไฟมาหาพี่น้องที่เมืองสองแควนี่แหละ ตอนที่อยู่ที่ดอนเมืองพี่น้องประชาชนก็บอกเหมือนกันว่ากำลังเดินทางกลับยานแม่มาที่พิษณุโลกเพื่อมาส่งเบอร์หนึ่งเข้าสภาอย่างแน่นอน พอไปถึงบนเครื่องบินพี่น้องประชาชนก็ยังบอกอีกว่าสมัครสมาชิกแล้วสมัครสมัครสมาชิกแล้วนั่งรถมาจนถึงที่นี่พี่น้องประชาชนก็บอกว่าให้กำลังใจกันอย่างไม่ขาดสายแล้วอย่างนี้พรรคประชาชนทีมพิษณุโลกพรรคประชาชนผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนโฟกพรรคประชาชน จะยอมแพ้ได้ยังไงครับตบมือดังๆให้พวกเขาเป็นกำลังใจหน่อยครับ แล้วสาเหตุที่ผมมาในวันนี้ มีการที่ต้องการจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนอยู่ สามสี่ กลุ่ม เรียบง่าย ไม่ซับซ้อน แต่ก่อนที่เราจะมาถึงเรื่องของพวกเราที่นี่ ก็ต้องแสดงออกการรับรู้ การระลึกถึง การส่ง กำลังใจ การขอบคุณไปถึงพี่น้องประชาชนที่ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่ตรงนี้ ถ้าวันนี้มาพี่น้องมาฟัง เจ็ดแปด คนแล้วตบมือดังเริ่มเมื่อยมืออย่าเพิ่งตบ เดี๋ยวตอนนี้มีถ่ายทอดสดอยู่ทั่วประเทศ ขอให้พี่น้องชาวพิษณุโลกปรบมือดังๆยาวๆส่งกำลังใจให้พี่น้องประชาชนที่เชียงใหม่เชียงรายที่กำลังตกทุกข์ได้ยากดูนะตอนนี้หน่อยแล้ว ถึงวันนี้ผมไม่มีอำนาจ ถึงวันนี้ผมไม่มีตำแหน่ง แต่ผมไม่เคยลืมพี่น้องเชียงใหม่เชียงรายตามตกทุกข์ได้ยาก ถ้าวันไหนที่เวลาเหมาะสม ผมก็จะรีบลงไปหาพี่น้องที่เชียงใหม่เชียงรายอย่างแน่นอนครับ สำหรับเรื่องน้ำท่วม จังหวัดแรกๆที่สอนให้ผมรู้ตอนที่เป็นสส ว่าเวลาที่มันประสบกับปัญหาอุทกภัยแบบนี้ต้องแบ่งออกเป็นหลายๆส่วนก่อนท่วมทำอะไรบ้างระหว่างท่วมทำอะไรบ้างหลังท่วมทำอะไรบ้างพิษณุโลกนี่เป็นจังหวัดที่แปลกพี่น้อง ครึ่งหนึ่งเนี่ย ท่วมซ้ำซากอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยแล้งซ้ำซาก และผมก็ได้ความรู้จากการที่ผมลงพื้นที่กับหมออ๋องบ่อยๆทำให้พอจะทราบอยู่บ้างว่าเวลามันมีอุทกภัยมาแบบนี้การบริหารจัดการต้องเป็นอย่างไร ก่อนน้ำท่วมมันเป็นเรื่องของการที่จะต้องพยากรณ์ล่วงหน้า ระบบแจ้งเตือนการขนของอพยพให้ประชาชนได้รับรู้ ระหว่างท่วมแบบนี้มันเป็นเรื่องของการทำศูนย์อพยพให้เป็นระบบ เรื่องของ สัตว์พิษเรื่องของห้องน้ำเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของไฟฟ้าช็อต พอหลังท่วมเสร็จก็เป็นเรื่องของการเยียวยาประชาชนเยียวยาพี่น้องเกษตรกร เป็นการดูแลว่าหลังจากน้ำลด ทุกข์ของประชาชนไม่ได้ลดไปด้วย ก็ต้องฝากกำลังใจไปให้รัฐบาลที่กำลังลงพื้นที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนอยู่ เพราะฉะนั้นกลุ่มแรกที่ผมอยากจะพูดถึงกับพี่น้องพิษณุโลกแห่งนี้ สามหมื่นห้าพัน คะแนนที่ไม่ได้มาเลือกตั้งคราวที่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมออองชนะเลือกตั้งก็จริงแต่มีเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องประชาชนเขตหนึ่งที่ไม่ได้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียง อาจจะเป็นเพราะท่านไม่สามารถมาได้อาจจะเป็นเพราะว่าท่านเบื่อการเมืองแล้วยิ่งตอนนี้ท่านยิ่งเบื่อการเมืองกันเข้าไปใหญ่ตกลงฝ่ายค้านฝ่ายแค้นอะไรกันเนี่ย ผมขึ้นเครื่องบินมาเจอ คุณสมศักดิ์เทพสุทินแกบินมาไฟเดียวกับผมน่าเสียดายเหลือเกินเวลาสั้นไปหน่อยผมอยากจะเข้าไปหาท่านแล้วบอกว่าไม่มีหรอกครับฝ่ายแค้นไม่ได้เป็นคู่แค้นอะไรกันด้วยมีแต่คู่แข่ง พรรคนี้เขาถูกสร้างมาเพื่อแข่งกันเรื่องนโยบายแข่งกันเรื่องคนที่จะมาสมัครแข่งกันเพื่อประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวอะไรเลย ก็ดูพวกคุณนี่ไหนบอกว่ามันจบแล้วครับนายก็ยังอยู่มันเป็นรัฐบาลเดียวกันได้เนี่ย ไม่มีฝ่ายแค้นไม่มีคู่แค้นการเมืองไทยมีแต่คู่แข่ง สิ่งที่เขาพยายามจะทำคือเขาอยากจะบอกว่าคะแนนของพวกคุณไม่มีความหมาย เขาอยากจะทำให้คุณรู้สึกว่าพลังของคุณมันตัวเล็กเหลือเกินหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของฉันจะไปมีประโยชน์อะไร และคือสาเหตุที่เมื่อขนาดปีที่แล้ว สามหมื่น กว่าคะแนนไม่มาใช้สิทธิ์กัน ผมต้องขอสื่อสารกับพี่น้องประชาชนว่าทุก เสียงของทุกพี่น้องพิษณุโลกทุกคนมีความหมาย วันที่ สิบห้า วันอาทิตย์นี้คูหาเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้า น้องที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ปี หกสอง สิทธิ์ปี หกสอง ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ปี หกหก ผมต้องขอความกรุณาถือว่าพิธาขอร้อง ถือว่าพรรคประชาชนของร้อง สามหมื่นห้าพัน คะแนนไม่ใช่คะแนนน้อยๆที่จะทิ้งสิทธิ์ของพวกท่านไปได้ ขอให้ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆ พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ตบมือดังๆให้กำลังใจคนที่ไม่ได้มาเลือกตั้งคราวที่แล้ว และจะมาเลือกตั้งในครั้งนี้หน่อยแล้ว สามหมื่นห้าพัน คะแนน เพราะพรรคประชาชนมีแต่ประชาชน ผมถึงต้องพูดกับประชาชน และประชาชนกลุ่มที่สองที่ผมอยากจะมองตาท่านและสื่อสารด้วย นั่นก็คือผู้ที่อาจจะไม่ได้โหวตเลือกผมในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว และได้คะแนนมาเป็นพรรคอันดับสอง ผมรู้ครับว่าท่านไม่ได้เชื่อใจผมในคราวที่แล้ว อาจจะรู้สึกว่าผมยังอาจจะไม่มีประสบการณ์ หรือไม่เชื่อในวิสัยทัศน์ในแบบของพรรคก้าวไกล สองหมื่น คะแนนที่ได้มาเป็นอันดับสอง ถึงท่านอาจจะยังไม่ไว้ใจผม แต่ผมณตอนนั้นพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของพวกท่านเช่นเดียวกัน ผมรับฟังพวกท่านมาโดยตลอด ท่านบอกว่าท่านมีความคิดในเชิงที่บอกว่า ไม่อยากเห็นคอร์รัปชันในประเทศไทย อยากเห็นการปฏิรูปราชการ อยากเห็นการปฏิรูประบบเศรษฐกิจ ท่านถึงได้ออกมา ทั่วกรุงเทพมหานครแล้วบอกว่าฉันต้องการเห็นประเทศไทยเป็นแบบนี้ ท่านอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของพิษณุโลก เป็นครอบครัวใหญ่ เป็นนายทุนใหญ่ เป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆ ที่คราวที่แล้วท่านบอกว่า ไม่ได้ให้ก้าวไกล ให้พรรคอันดับสอง ตอนนี้พรรคอันดับสองกลายเป็นหนึ่งครึ่งไปแล้วครับพี่น้อง ครึ่งหนึ่งอยู่ฝ่ายค้านครึ่งหนึ่งอยู่รัฐบาลไปแล้ว ตอนนี้คลิปปลิวกันว่อนเลย แล้วท่านก็อาจจะรู้สึกผิดหวังกับคะแนนที่ท่านให้มา สองหมื่น กว่าคะแนน ถ้าท่านยังรักพรรคของท่านอยู่ผมไม่ว่าผมขอครึ่งหนึ่งอีกสักหมื่นคะแนนให้โอกาสพวกเรา เพราะพวกเราต้องการการเมืองที่เป็นการเมืองแบบสถาบันไม่ใช่เป็นการเมืองแบบผลประโยชน์การเมืองแบบสถาบันที่บอกว่าต้องการความโปร่งใส ต้องการประสิทธิภาพต้องการกฎหมายที่ไม่ใช่ยุบยิบขนาดนี้เมื่อกฎหมายมันน้อยลงดุลพินิจก็น้อยลงโอกาสที่จะคอร์รัปชันมันก็น้อยลง อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พรรคประชาชนเขาพยายามจะทำถ้าพี่น้องที่เลือกพรรคอันดับสองอยากจะให้โอกาสพวกเราก็อยากจะขอเรียนเชิญด้วยความถ่อมตัว ให้วันที่สิบห้านี้ลองเข้าคูหาแล้วกาเบอร์หนึ่งกันสักครั้งหนึ่งในในเมื่อพรรคที่ท่านเลือกคราวที่แล้วไม่ได้อยู่ในคูหา เพราะพรรคประชาชน มีแต่ประชาชน ผมถึงต้องสื่อสารกับประชาชนกลุ่มที่สาม นั่นก็คือเพื่อนพี่น้องเสื้อแดง ที่เลือกมาเป็นอันดับสามกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนน ผมฟังพวกท่านมาตลอดว่าท่านไม่เอาแล้วสองมาตรฐานท่านไม่เอาแล้วการปฏิวัติท่านไม่เอาแล้วอำนาจที่มันมาจากอำนาจนิยมที่มันมาจากกองทัพอื่นๆอยากจะให้มาจากการเลือกตั้ง ก็ขอให้พรรคประชาชน ได้มีโอกาสได้รับใช้ท่าน ทำให้ประชาธิปไตยเต็มใบในพิษณุโลกได้เช่นกัน ถ้าจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนนท่านรู้สึกอกหักท่านรู้สึกมึนท่านรู้สึกผิดหวังผมขอมาสัก แปดพัน คะแนนถ้าท่านยังรักพรรคท่านอยู่ผมไม่ว่านี่คือความสวยงามของประชาธิปไตยขอให้ท่านออกไปใช้สิทธิ์ก็แล้วกัน แต่ถ้าท่านอยากได้พรรคการเมืองที่ตรงไปตรงมาไม่ตระบัดสัตย์ อยากจะให้ประชาธิปไตยเต็มใบ เห็นการเมืองที่เป็นสถาบันการเมืองการเมืองที่ไม่ทุจริตคอร์รัปชันการเมืองที่ไม่มีสองมาตรฐานทุกคนเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายสู้กับกองทัพป้องกันไม่ให้มีการรัฐประหารในประเทศไทยอีก ก็ขอให้ท่านเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งให้กับคุณโฟก ให้กำลังใจเขาต่อ และกลุ่มสุดท้ายเพราะพรรคประชาชนมีแต่ประชาชนผมถึงต้องสื่อสารกับประชาชนกลุ่มสุดท้าย นั่นก็คือ สี่หมื่น คะแนนที่พี่น้องประชาชนมอบให้กับหมออ๋องในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว เรามองตากัน ก็รู้ใจ ประโยคสั้นๆนิดเดียวที่ผมอาจจะพูดน้อยกับกลุ่มนี้มากหน่อยเพราะพี่น้องเพื่อนๆของผมได้พูดไปแล้ว เรามาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้วครับพี่น้องครับ และในนาทีนี้ไม่มีใครที่เหมาะสมที่จะสืบทอดต่อจากหมออ๋องเท่ากับคุณโฟกหมายเลขหนึ่งครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ ผู้ช่วยหาเสียงครับผู้ช่วยหาเสียง เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเห็นด้วยกับวิธีคิดแบบนี้ พร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่ผมขอร้องด้วยความถ่อมตัว ว่าขอความมั่นใจ ขอความไว้วางใจ ขอความเชื่อใจให้กับพี่น้อง ให้กับคุณโฟก ไม่ว่าคราวที่แล้วท่านจะเลือกพรรคก้าวไกล ไม่ว่าคราวที่แล้วท่านจะเลือกพรรคอันดับที่สองไม่ว่าคราวที่แล้วท่านจะเลือกพรรคอันดับที่สามไม่ว่าคราวที่แล้วท่านอาจจะไม่ได้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนี่คือโอกาสของท่านแล้วครับขอให้วันที่สิบห้ากันยาทุกคนร่วมใจกันเข้าคูหากาเบอร์ กาเบอร์
ครับ
ครั้งลุกเท่านั้น
แล้วก็สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ
อันยิ่ง
เน้นย้ำเรื่องขยะสักนิดนึงนะครับ เน้นย้ำเรื่องขยะสักนิดนึง
อนาคต
ก่อนอื่นนะครับ ผมนะครับ ตัวแทนทีมงานนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ชาวเขาเรียกว่าพิษณุโลกเป็นสีอะไร
เคยจะเกรงกลัว
สิบห้ากันยากาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ สุดยอดอ่า นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวให้แกนนำหันหลังนะครับ เดี๋ยวหันหลังนะครับ อ่าเอาให้พี่น้องประชาชนนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ แสดงหน่อย พี่ระวังเรื่องการเบียดกับผู้สูงอายุด้วยนะครับอย่าเบียดกันนะครับ ระวังนะครับ ด้านหลังชูเบอร์หนึ่ง
คนไม่กี่คนยามที่เรา
สุดยอด
นิ้วกลางชี้นำให้โลกได้รู้ประจักษ์
ถ้าระวังนะฮะระวังเรื่องการเบียดนะครับ เบอร์หนึ่งอีกทีนะครับ ด้านหลังชูเบอร์ สุดยอดนะครับมานะฮะนะฮะเป็นการแสดงหมุดหมายนะครับ ว่าพิษณุโลก เงินซื้อเราไม่ได้นะครับ จิตใจเราเป็นสี สี จัดไปครับหน้านะครับ มาเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งอีกทีหนึ่งขออีกรอบหนึ่งนะครับ เปิดไฟก่อน
คือประชาชนคือ
เปิดแฟลชหน่อยเปิดแฟลชเปิดแฟลชเออเปิดแฟลชกันหน่อยเช็คชื่อกันหน่อยเปิดแฟลชกันหน่อย ขอทะเลดาวด้วยนะครับขอทะเลดาวด้วยมาบางคนบอกมานานแบตหมดไปซะแล้วนะ ทะเลดาวหน่อยนะครับ พิษณุโลกเบอร์ เบอร์ เบอร์ เอาละครับขอบคุณมากครับนะครับขอบคุณมากครับ นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวมีโอ เดี๋ยวมีโอกาสพิเศษนะครับเดี๋ยวฟังผมนะครับ ฟังผมนะครับฟังผมนะครับเดี๋ยวพี่ทิมนะครับจะให้แฟนมีตนะครับกับหมออ๋องแล้วก็คุณโฟกนะครับสามท่าน นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับผมขอหัวแถวหน่อยนะครับผมขอหัวแถวหน่อยอยู่ตรงไหนครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก้าวต่อไปเพื่อชัยชนะประชาชนเลือกณัฐชนนท์พรรคประชาชนเบอร์หนึ่งอุดม
หัวแถวฝั่งไหนครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ